สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกพี่น้องคะของมื้อวันที่ 11 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่มีวัดนะคะ พี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ปูละมี 3 โตเม็ดเดียวมาฝากนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้าย 6116 เลยนะคะ พี่น้องคะตัวเดียวเด็ดๆเลยนะคะ พี่น้องคะแม่นมากๆนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปูแล้วมีแนวทางมาฝากคือเก่า 3 ตัวเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่มีวัดนะคะ พี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเอาจังซี่เนาะไอ้ตั้งแต่เฮาตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
อย่าให้เขาว่าเฮาเนาะ
ว่า
ว่าเฮาเฮ็ดให้เขาเบิดเงิน
อ๋อค่ะ
คือหนึ่งเฮาไปบอกหวยเขา เขาสิว่าซั่นว่าซี่ ให้คนใดจินตนาการมักคือไอ้ปู่มีวัด ปู่มีวัดนี่คือ เอางวดนี้วันที่ 17
ค่ะ
วันที่ 17นี่จะไหนก็ออกนะ
ค่ะ
สิให้สวดมนต์นำกันก่อน สวดมนต์นำกันก่อนแล้วก็
ค่ะ
สวดมนต์นำกันก่อน
ค่ะ
จังสิบอกความจริงว่าวันที่ 17 มกราคม 2569 ออกตัวไหน
จ้าจ้า
โอเค สวดมนต์นำกันก่อนเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ตั้งจิตตั้งใจเด้อ FC ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินเสียงปู่มีวัดก็ได้ ตั้งใจ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อันนี้บูชาไอ้ดอกไม้ บัดนี้บูชาพระรัตนตรัยเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจเด้อ
ค่ะ
สายยิ้มเนี่ยวะ
ค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ ต่อไปนอบน้อมต่อคุณพระพุทธเจ้าห้า ไอ้สามองค์เนาะ
ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะ ก็สาธุนำกันเนาะ
ค่ะ
ทั้งเอฟซีแล้วก็แอดมินที่ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกับปู่มีวัด แล้วก็ได้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีโชคนำกัน แต่ปู่ให้เลยเด้ เลข ได้ยินบ่
ค่ะ
ให้เลขเลย
ค่ะ
บ่ต้องถ่าสายาวนะ
จ้า
ว่าให้เลขคือให้เลข
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนสิวางสายก็เดี๋ยวขอไอ้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เทพเทวดา ให้วิญญาณ
ค่ะ
แถวที่ได้ย่างไปเนาะ นำกันก่อนเนาะ
ค่ะ
บอกเลขเดี๋ยวบอกว่าก็ได้
เออ แล้วแต่ปู่ค่ะ
393
393 ค่ะ ค่ะ
แค่นี้ โอ้ย บอกกะสั่นเนาะ
บ่เป็นหยังค่ะ
มันน่ะ ไอ้ 05 มันออกนำก้นอยู่บ่
05
เออ มีโยมโทรมาอยู่ เพิ่นว่า โอ้ย คือบ่บอกมื้อนั้น
มันออกเมื่อวันศุกร์เด้อค่ะ 05 09
แม่น 05 ยังก็บอก 1090 ยังเนาะ ก็มาบอก 05 ตามก้นว่าได้แต่ตัวเดียวแม่นบ่
ค่ะ
เออ คุยกับโยมใช่ไหม บอกว่า 05 อะไรไม่รู้ดอก ทางแอดมินนี่แหละว่า เออ ปู่มีวัดก็ได้ 05 ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เออ ออกอีหลีอยู่บ่
ออกมื้อวันศุกร์ค่ะ
โอเค เออ ก็ซ่างเถาะ มันออกตามก้นเบิดเนาะ
โอ้ เพราะว่าปู่บอกอัน 50 นี่มื้อวันพุธ รู้สึกว่าตัวเดียวคู่เดียวนะ
มาออกวันศุกร์บัดนี้
แม่นค่ะ
บอกวันพุธ
ค่ะ
ออกวันศุกร์
ค่ะ
ก็บ่เป็นหยัง ไอ้ตัวนี้สิให้บอกตัวเดียว บ่ให้มันผิดพลาดเลย
อ่ะ ตัวนี้ อันนี้คือไปรัฐบาลหรือว่าไปข้ามโขงคะนี่
ไทย
อ๋อ ไปไทยค่ะ ได้ค่ะ
ไทย เดี๋ยวลาว เดี๋ยว เดี๋ยวบ่อยากเว้าหลาย
จ้าค่ะ
เอารัฐบาลไทยอย่างเดียว
ค่ะได้ค่ะ
บวกหลายมันบ่ดีดอก รัฐบาลไทย393 ตัวเดียว
ค่ะได้ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ต่อไปก็สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัทธาโหตุ
สัทธาโหตุ
อเวรา
อเวรา
สุขชีวิโน
สุขชีวิโน
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
ต่อกันและกันเลย
ต่อกันและกันเลย
กะตังปุญญัง
กะตังปุญญัง
พะลังไมหัง
พะลังไมหัง
เพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลาย
เทพเทวดาทั้งหลายบอกคะ
จงแมนจงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
กุศลผลบุญ
กุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้แผ่ให้แล้ว
ได้แผ่ให้แล้ว
อนุโมทนาให้แล้ว
อนุโมทนาให้แล้ว
จงได้มีส่วนนี้
จงได้มีส่วนนี้
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ทุกตัวทุกตนเทิ
ทุกตัวทุกตนเทิน
อ้าวสาธุสาธุเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะผู้ค่ะ
โอเค
สาธุค่ะกราบ
สาธุเจริญเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
โอเค
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่มีวัดนะคะแนวทางรัฐบาลไทย3 ตัวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะ393ด้วยค่ะพี่น้องคะ393นะคะพี่น้องบัดนี้นะคะแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมานี่ในโค้งสุดท้ายพี่น้องคะเปะปังเลยค่ะโตเดียวเม็ดเดียวเลยค่ะ6 6116เด้อพี่น้องเด้อ เป๊ะๆนะคะพี่น้องคะอ้าวพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางของปู่มีวัดนะคะประจำวันที่17มกราคมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่มีวัดนะคะแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องตั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่มีวัดนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางรายการนี้เด้อพี่น้องเด้อ ที่สิได้หาแนวทางใหม่ๆ นำแนวทางใหม่ๆ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่มีวัดทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้